ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะวัดโหลดให้กับออฟฟิศเมียดอยู่นะครับเราจะ
อ๋อ ก็คือดูว่าตอนเนี้ยทั้งเปิดแอร์ทั้งเปิดไฟแล้วก็พวกคอมทั้งหลายเนี่ย
แบบเต็มที่แล้ว
เปิดเต็มที่แล้วเนี่ยกินกระแสกี่แอมป์ถูกไหม
ได้ได้ครับผม
ลองเช็คให้หน่อยแล้วมันคล้องเนี่ยต้องคล้องที่ไหนนะ
สายไลน์เป็นหลักครับเราจะอิงจากสาย main ที่มาจากมิเตอร์เลยครับมาเข้าเบรกเกอร์เราจะคล้องสายนั้นเป็นหลัก
อ่า โอเคโอเคโอเค ดูดิมันคิดกระแสเท่าไหร่
อย่างตอนนี
อันนี้กำลังไล่ดูนะ
้กระแสยังไม่นิ่งครับต้องรอนิ่งๆหน่อย
อ๋อ
ตั้ง10 แอมป์
ประมาณอันนี้
ประมาณ10แอมป์10แอมป์
พอดีผมจบสายวิทย์มานะครับแล้วเป็นวิศวกรเนี่ยนะครับก็จำสูตรได้อยู่นะครับเมื่อกี้เราจะหาว่าค่าไฟเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ
จากสูตร P เท่ากับ IV ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
P ก็คือกำลังมีหน่วยเป็นวัตต์ถูกไหมเมื่อกี้กินกระแสเท่าไหร่นะทั้งเจ 10ตีประมาณ10แอมป์นะครับ
ตีประมาณ 10ครับ ครับผม
คูณด้วย V คือโวลต์โวลต์คือ220โวลต์นะครับ
ใช่ครับ
ก็จะได้ประมาณ
สอง
2200นะครับมีหน่วยเป็นวัตต์นะอันนี้เราอยากจะทำเป็น
ต้องครับ ใช่ ค่าไฟ
ค่าไฟเนี่ยต้องหารด้วยพันถูกไหม
ใช่ครับเพื่อให้ได้หน่วยคิดง่าย
หารด้วยพัน ให้หน่วยคิดได้ก็เป็นประมาณ
ๆจุดสอง
2.2 หน่วยต่อชั่วโมงถูกไหม
ใช่ครับต่อชั่วโมง
แสดงว่าออฟฟิศเนี่ยกินกระแส 2.2 หน่วยต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมงใช่
นะครับงั้น 2.2 หน่วยคูณเราจะคิดว่าค่าเดือนหนึ่งค่าไฟประมาณเท่าไหร่
อ่า ตี4.5เลยครับ
ตี 4.5 นะ
ใช่ครับ
คูณ ออฟฟิศตรวจบ้านทำงานทุกวันครับคูณ30นะครับ
อ่า
อาเจลองคูณได้คุยได้เท่าไหร่ทั้งเจ
4.5คูณ30ได้ เอาหน่วยคูณค่าไฟก่อนนะครับได้9.9แล้ว
อ่า อ่า
คูณ30คือวัน
ทำคูณ30วัน
297ยังไม่พอนะครับ
อ่า
ต้องคูณชั่วโมงก่อนเพราะอันนี้เราคิดในค่าหน่วยต่อชั่วโมง
อ่า คูณด้วย คูณด้วยทำงาน8 ชั่วโมงอ่ะ
8ชั่วโมงคูณ8เข้าไปตก2,376 บาทนะครับผม76 บาท
2,376 บาท
ต่อเดือน
ต่อเดือน
ใช่ครับ
เราติดโซลาร์เซลล์นะครับ
5 กิโล
5 กิโลวัตต์เนี่ยประหยัดไฟได้ประมาณ 2,000 บาทเพราะงั้นผมจ่ายค่าไฟอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะตอนนี้ไม่ถึงพันกว่าบาทไม่ถึงพันบาทเนี่ยเลยครับเห็นไหมครับอันนี้คือการคิดคร่าวๆนะครับโอเคงั้นขอบคุณมาก
ใช่ครับผม
ที่มาสอนพวกเรา
ยินดีเลยครับพี่เมธครับ
ครับ